แทน มาไงอะ
ก็มาหาเปรี้ยวครับ
เฮ้ย เปรี้ยวเสียไปแล้วนะแทนตั้งแต่เมื่อเช้าพอดีแม่ยุ่งยุ่งอยู่ก็เลยยังไม่ได้บอกอะ
เสียไปแล้ว หมายความว่าไง งง เพราะตอนนี้ขึ้นไปคุยกับเปรี้ยวอยู่เลย
ฮะ งง
เสียไปแล้ว
แล้ว แล้วแทนเข้าบ้านยังไงอะ
ก็เมื่อกี้มีแม่บ้านมาเปิดนะครับแล้วก็ผมก็ นี่เพื่อนพี่คาโตะกับขวดนะฮะที่ไปคุยกับ ใช่ป่ะ
ไม่นะบ้านหลังนี้แม่อยู่สองคนกับเปรี้ยว ยัง งงอ่ะไหนยังไงอ่ะแทนมันนี่หน่อยสิ
เฮ้ยไหนวะเฮ้ย
นี่นี่นี่แม่เห็นไหมแม่พาใครมา
มาดูด้วยเฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยมาดูด้วยเอ้ามาดูด้วยก็เมื่อกี้เราคุยกับใครอยู่
เปรี้ยวตายแล้ว จากตาเป็นสระอีเป็นสระโอเลยนะฮะ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
ไม่ผมก็อยู่พี่ไปไปไปพี่
เอาละครับ
ด้วยความจริงใจคุณก็ไปทำกับเขาอย่างนั้นดูสิ
พวกเราใจหมาอยู่แล้ว
มาถึงกำลังคุยกันอยู่ดีๆ
ผมบอกได้เลยนะฮะตั้งแต่เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยผมต้องตบมือให้เพราะว่าโอ้เขาให้กำลังใจเนี่ยโอ้คุณใช้คำในหนังสือนี่เยอะมากเลยนะฮะ
ใจใจคือแบบว่าอยากจะช่วยจริงๆ
อืม
คือแทนบอกเออรู้จักเนี่ยไปดูหน่อยนะครับน้อง
เพราะว่าก่อนนี้เขาเขา เลิกกับแฟนแล้วเขากินยา
ใช่
แต่ล้างท้องทัน
ฮะยังมีสายยังมีอะไรอยู่เลย
อืม
ครับคุณก็พยายามช่วยจริงๆ
ก็อยากจะไปแต่ว่าก็แบบเหมือนเราก็กลัวเพราะว่าแบบเข้าไปบ้านที่แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบเจ้าของบ้านเฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่แทนบอกรู้จักแล้วก็เออโอเคงั้นเราก็ไปช่วย
เข้ามาเต็มที่เลย
คือไปด้วย จิตใจที่ตั้งใจแต่พอไปแล้วเฮ้ย พอบอกว่าพอแม่เขาพูดว่า เปรี้ยวเสียไปแล้วนะ
พือเรียกได้ว่าคุณเดินแล้วตาค้างแล้วไปเกาะกับ พี อาร์ ของคุณอย่างนั้น
เกาะแน่เลยอ่ะ
ผู้จัดการตกใจเลยอะ
ผู้จัดการตกใจเลยใช่ไหม
คือแบบผมตั้งแต่ขนเล็บนิ้วก้อยอะ
ขนเล็บนิ้วก้อย
มันโอ้โหรายละเอียดเยอะมากขนเล็บตรงนิ้วก้อยเลยนะ
ไล่
ขนเล็บนิ้วก้อยฮะ
สไลด์อย่างนี้นะฮะอ้อมหลังขึ้นมา
เอาลูกพี่ก็ มันรู้สึกว่ามันภาพมันภาพ
ไปหลังนี่เลย ขึ้นท้ายทอยเลย
ใช่ภาพมันมันมันย้อนกลับว่าเราคุยกับใครอยู่แม่ก็บอกเปรี้ยวตายแล้ว
แล้วคือแบบมันดูน่าเชื่อถือ
แต่ต้อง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 ให้ต้องต้องให้เห็น
มากครั้งแรก
reaction ของคุณแม่คุณแม่เล่นดีมากครับคุณแม่แบบ
อืม
keep character character คือโอ้โห
แม่ แม่เล่นแบบ
เล่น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 ดีมากเล่นถึง
เสียแล้วนะลูก
ใช่
เสียงสูงด้วย
เล่นดีเล่นดีมาก
แล้วผมไม่รู้ไงคือผมแบบเฮ้ยนี่แม่เขาเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ยแล้วข้างบนคือใครคือตอนนั้นมันประมวลหลายอย่าง
เพราะข้างบนเนี่ยเหตุการณ์ก็คือคุณไอ้นี่ไปด้วยแบบช่วยน้องไปด้วย
แล้วมี
แต่ก็มีบอลด้วยนะฮะ ซึ่งไอ้ทนคุงคือไอ้ผู้ชายคนนั้นนะฮะคือที่คุณชอบจริงๆภาคอยู่ข้างๆห้องซึ่ง
มีบอลมัน
เออ
คุณไม่รู้หรอกแล้วคุณก็ เออสองไปเออคิดว่าการที่ชีวิตล้มไอ้นั่นก็โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วแมนยูล้มไปแล้วนะครับ คุณรู้สึกคุณมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณไม่ดูเปรี้ยวเลยคุณไม่ดูบอลเลย มันทำไมมันประสาน
คือแบบเฮ้ยทำไม คือเขาพากแบบเหมือนแบบ
รู้ว่าเรา
คุยแต่เรื่องผมอย่างเดียวผมเฮ้ยสงสัยเฮ้ยทำไมมันคุยเรื่องหนีออกทีวีได้ด้วยเหรอ
อื
อะไร
เออ
ม
เงี้ยแล้วที่ผมช็อกอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าตอนนี้เขาบอกว่าเปรี้ยวเสียไปแล้วเนี่ยคือผมมันมีตอนนี้ผมให้กำลังใจนะแล้วก็เอามือแบบไปแตะหลังมือเขา
นั่นเราไปแตะแต่แต่ผีเหรอ
คือสมมตินี่มือน้องเขาใช่ไหมฮะแล้วมันมีแบบสายยางเจาะอะไรเงี้ยแล้วผมก็มือไปแตะบอกเออเป็นกำลังใจให้นะ
เออ เออ เออแล้วคุณรู้สึกไง
ไปเอามือไปแตะอย่างเงี้ยสองทีแล้วผมก็ว่าไอ้นี่เนื้อนะ
เออ
แล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้าถ้าเสียไปแล้วจะจับอะไรวะ
จะอะไรวะ
คุณจับอะไรวะ เพราะผมเห็นสภาพตอนที่แบบเออตอนที่เออแล้วตัวคุณก็ไม่ได้สนใจดูบอลไปเลยแต่ไอตอนจังหวะที่ react คุณดีที่สุดคือเปรี้ยวตายแล้ว จากตาเป็นสระอีเป็นสระโอเลยนะฮะ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
คือคุณคุณจะกลับเลยแล้วคุณพยายามคุณแทนก็พยายามเฮ้ยไปดูด้วยกันว่าเมื่อกี้ใครคุณขึ้นไหมจริงๆแล้วคุณจะขึ้นไหม
ผมไม่ขึ้นละครับ
ไม่ขึ้นแล้วฮะ
ผมเป็นผมว่าคือผมว่าถ้าในอยู่ในจุดผมมันจะเข้าใจว่าถ้าวิญญาณหรือว่าอะไรเงี้ยเขาพันผูกกับเราอะแล้วเกิดเราไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเขา insidious เรา
คืออะไรฮะ
วิญญาณยังตามติด
ตามตามกลับไปตามไปตามไป
วิญวิญญาณจะอาจจะขี่คอคุณไปด้วย
อาจจะกลับไปถึงบ้าน
หรืออาจจะเป็นเหมือนในในไม่คุณไปแตะเนื้อเขาแล้วเขาคุณอาจจะแตะเนื้อคุณกลับบ้านไปด้วยอะไรอย่างนี้
คือรู้สึกว่าเออเขาจะแบบมีจิตอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่าถ้าเราไปอย่างเงี้ยยิ่งไปล้างเขาไว้ไงตอนคิดไว้ในใจคือกลัวด้วยแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเราไปอย่างเงี้ยคือเหมือนไปดึงเขาอีกเปล่า
อืม อืม คุณเป็นคนกลัวผี ไหม
ก็ ไม่เคยเห็นแต่ <laughs> อย่าเห็นดีกว่า
อย่าเห็นดีกว่าแต่ผมเห็นสภาพตอนที่คุณดึงผู้จัดการคุณจะออกนอกบ้านแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นจากสองก้อนรวมเป็นก้อนเดียวกันเลยฮะแล้วดุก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 จะไปหน้าบ้านเลย
บอกหัวหน้าผู้จัดการเฮ้ยดึงมันมาดึงมันมาดึงมันมา
ยังไงก็ต้องให้ขึ้นไป
เออ
ใช่ต้องขึ้น
ดูให้ได้
ไปดูก่อนครับถ้างั้นไปดูกันก่อนครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับตกใจกันหมดแล้วเปรี้ยว
ไปได้
เสียเมื่อเช้าแล้วลูกเอ้ย
อ่า
เปรี้ยวเสียไปแล้วนะแทนตั้งแต่เมื่อเช้าพอดีแม่ยุ่งยุ่งอยู่ก็เลยยังไม่ได้บอกอ่ะ
เสียไปแล้ว หมายความว่าไง ผมว่าต่อยขึ้นไปคุยกับเปรี้ยวเลย
ฮะ งง
เสียไปแล้ว
แล้ว แล้วแทนเข้าบ้านยังไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้มีแม่บ้านมาเปิดนะครับแล้วก็ผมก็ นี่เพื่อนพี่คัตโตะกับหวนนะขึ้นไปคุยกับ ใช่ป่ะ
ไม่นะบ้านหลังนี้แม่อยู่สองคนกับเปรี้ยว ยัง งงอ่ะไหนยังไงอ่ะแทนมันนี่หน่อยสิ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
นี่นี่นี่แม่เห็นไหมแม่พาใครมา
มาดูด้วยเฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยมาดูด้วยเอ้ามาดูด้วยคือเมื่อกี้เราคุยกับใครอยู่
ไม่ผมก็อยู่พี่ไปไปไปพี่ เอา พี่ผมก็อยู่พี่ พี่ไปนะผมพวก เออ พวกผมก็อยู่ ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาแจ้งไหมอะครับ
ไปยังอ่ะ มันต้องขึ้นไปดูไม่งั้นไม่งั้นมัน ไม่งั้นมัน
เมื่อกี้พี่มั่นใจใช่ไหมพี่คุย
อ๋อ
ใช่ดิ
อ่าแล้วไม่
ใช่วะ งงเลย
เมื่อกี้ใช่ย่าแทนหรือเปล่า
นี่อะไรล้อเล่นมาเนี่ยล้อเล่นมาเนี่ย ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
นี่แกล้งวะเนี่ย
ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
นี่แกล้งวะเนี่ย
ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
นี่แกล้งวะเนี่ย
ไปดูก่อนถ้ามันไม่มีก็ แม่ก็ออกแล้วแหละ แม่แม่แม่
แม่แม่อยู่รอตรงตรงนี้ครับ
พี่ไปครับพี่ผมจะได้รีบไปต่อพี่
คือแบบ
ก็เดี๋ยวพี่ดูก่อนแล้วพี่เคลียร์แล้วเราโอเคพี่
เขาเคยชอบคุณนะ ของน้องเขาหน่อยก็ดีนะคะ
จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันครับ เฮ้ย